อ เปิดโรงเรียน
ไม่พักไม่ผ่อนเลยนะคะเงินเดือนเจ็ดร้อยห้าสิบเอง
ไม่ได้ เราต้องทำเพื่อเด็กเขาเรียกว่าเด็กดีเป็นสีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญ
เอา เอา
ค่ะ แล้วเราเด็กก่อน
รอเรียนพวกเราน่าอยู่คุณครูใจดีนอนเว้นเด็กๆเขาอยากมาเรียนคุณครูนอนเว้นเด็กๆเด็กๆขออาหาร
อีอี หาอี
ว้าว
ข้ามไปเลย
โอ้ย
เขียนเขาอึ้งไว้อยู่
ก็มาสิว่าล่ะเนาะ
มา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 เอาพะโล
ชักช้าจังเลยนักเรียนเนี่ยอันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีคุณแม่ผู้ปกครองมาฝากประกาศค่ะ บอกว่าหลานสองขวบหายนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เออตอนนี้พี่น้องมาฟังร้องฟังรำนะคะ ถ้าเห็นหลานสองขวบแล้วเอามาหาที่หลังเวทีหน่อยนะคะ
ค่ะ
ช่วยกันหาหน่อยนะคะ อ้าวนักเรียนมาแล้วเหรอนี่
นักเรียนค่ะ
นักเรียน นักเรียนมาจากบ้านไหนบ้างนี่ อ่ะใครเป็นหัวหน้าห้องคะ
พี่
หัวหน้าห้องมาใกล้ๆครู
ค่ะ
อันนี้หัวหน้าห้องหรือหัวหน้าฝูงคะเนี่ย
หัวหน้าห้องค่ะ
อ่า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 ให้หัวหน้าห้องนี่บอกทำความเคารพก่อนนะคะ สั่งนักเรียนค่ะ
เคารพค่ะ
นักเรียนทำความเคารพค่ะคุณหัวหน้าห้องค่ะ
ค่ะ
นักเรียนทำความเคารพค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
จ้า เดี๋ยว เดี๋ยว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 
อะไร
อะไร สั่งเพื่อนแล้วทำไมตัวเองไม่ทำ
เออ
ตัวเองทำด้วยสั่งใหม่แล้วทำด้วย
เอ้าทำไม
เอาใหม่ค่ะ
นักเรียนทำความเคารพจ้ะ ค่ะคุณครู
จ้า อ่าเดี๋ยวให้หัวหน้าห้องอ่ะถามชื่อนักเรียนหน่อยมีเพื่อนกี่คน
สามสิบเอ็ดคนค่ะ
เพื่อนเยอะจังเลยมีใครบ้างคะบอกชื่อมาหน่อยค่ะ
หนึ่งทองสาดอกจันลีสองศรีทนบุญช่วยสามสุทัศน์แท่นทองสี่ปรีชาแข่งขันห้าชัชวาลกาญจนารัตน์หกนรินทร์เจริญทัศน์เจ็ดสมหมายทองแจ่มแปดรุ่งอรุณคำเสาเก้าสมบัติชินรันสิบสาครมนล้อมสิบเอ็ดนาวินแสนเสาสิบสองวิเศษบุญเลิศสิบสามศักดิ์ศรีธรรมศรีสิบสี่ผู้ไทยจำเริญสิบห้าอุเทนซ้อนใสสิบหกสมคิดโคพทาสิบเจ็ดบัวสอนยาโลสิบแปดสำรองยาโลสิบเก้ารศีปันบริโกยี่สิบจันเพชรสุธียี่สิบเอ็ดเย็นฤทัยสุพรรณยี่สิบสองสมแปลงศิจนายี่สิบสามเกสรฮักกชายี่สิบสี่ทองใบอัมพรยี่สิบห้าพิสมัยวงตีบยี่สิบหกนงกันสุวอยี่สิบเจ็ดสำริดพิสนนท์ยี่สิบแปดชมสวินอยู่ในรำยี่สิบเก้าละไมคำลอยสามสิบนิคมโพชัยสามสิบเอ็ดวิโรจน์กลไก
ว้าว เก่งมากเลย
โอ้ คุณครู
อะไร
คุณครูขาดอีกผู้หนึงอยู่ตัวครับ
ขาดอีกใครคะ
อ่านายจักรพันธ์ครับ
จักรพันธ์ใส่บาทเนี่ย
จักรพันธ์ลำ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 แพงค่ะ
นึกว่าลำเพลิน
โอ้
อ้าวไม่บอกเพื่อนสามสิบเอ็ดคนทำไมมีสี่ห้าคนเองนี่
จะไป
อ่ะไม่เป็นไรต่อไปคุณครูจะพาเข้าบทเรียนเลยนะคะ
อ่ะก่อนจะทำนี่ต้อง ทดสอบสมาธิก่อนนะคะ
โอ้เหรอคะอ่ะทั้งหมดแถวตรง
เออ
ซ้ายหัน
ซ้ายทางไหน
ซ้ายหัน
ไม่ยังยังอีก
ขวาหัน กลับหลังหัน
ขยัน
ทุกคนหันหน้าหมดทำไมเด็กหญิง เด็กหญิงชื่ออะไรคะนี่
สมสวินกิมิรำจ้ะ
เด็กหญิงสมทวินกิมิรามชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
มิ่งจ้ะ
อ๋อเด็กหญิงมิ่งนะคะ เดี๋ยวครูจะพาเข้าบทเรียนเลยนะคะอ่านักเรียน